เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Roblox นะครับ ก็เป็นรหัสนี้นะครับ ขอแค่ถึงสามสิบผู้ติดตามพอแล้วผมจะแจกรหัสนี้นะ นี่นี่นี่ดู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  ไอ้นี่แค่การหยอกเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อีก ฝั่งหนึ่งเลยละกัน เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไปก่อน อ่า เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปิดคลิปใหม่นะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกรหัส เอ้ย ไม่ไม่รหัสเดิม รหัสเดิม อันนี้เติมไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็พอโหดอยู่บางแมปนะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่ผมจะแจกนะครับ อาวุธที่ใช้ก็คือไอซา อาร์ซี สองล้านอาร์ซี ดู stat กันเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครบ สิบห้าผู้ติดตามแล้วกัน สิบห้าผู้ติดตามมันจะเกินเลยนะ โอเค สิบห้าผู้ติดตามพอนะครับ ถึงแล้วผมจะแจกเลยนะ แล้วผมก็จะมีกฎไว้ใต้คลิปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอากฎดีกว่า ไม่เอากฎดีกว่า แบบเดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาอีกทีเพื่อแจกรหัสนี้เลยนะ แจกแล้วแจกเลยนะครับ อ่า คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าจะให้แบ่งกันเล่นหรือ ไม่แบ่งกันเล่น ถ้าถ้าไม่แบ่งกันเล่นเนี่ยผมจะได้เอาอีเมลกับพินออกนะครับ แต่ถ้าแบ่งกันเล่นผมก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ หยอกหยอกเมียละตะด้วยนะครับ นี่ ถามใช่ไหมว่าทำไมผมถึงแต่งตัวเป็นเกรฟ ก็ผมอยากแต่งอ่ะ อืม นี่นะครับอ่าจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวผมไป สำหรับคนที่อยากได้แมปโลกูนเถื่อนอะ แบบเถื่อนอะทัก อ่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ แล้วผมจะส่งลิงก์แมปไปให้ นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะ มา เฮ้ยจะมาทำไมวะ ตังค์ไม่มี โอเค โอเค นี่ skill E ของ stage ที่หนึ่งก่อนนะ กดพุ่ง อันนี้การรีวิวนะ มันจะพุ่งแค่ครั้งเดียวอะ จุ๊บ นี่มา skill R กันเลย จุ๊บจุ๊บนี่ก็จะพุ่งสองครั้งนะครับ ดูนะ ระยะนี้เราสามารถฆ่ามันได้ไหม จุ๊บจุ๊บเออไม่ไม่ตายนี่นะครับ อันนี้มันแค่ความไกลนะ damage มันเลยน้อย ตามจริงไม่ไม่รู้ one shot หรือ one shot ไม่ได้อะ ผมก็ไม่ได้เล่นนะ เล่นนานหรือเปล่าโอเค skill F นะครับ มันก็คือการ แบบนี้เนี่ยมันอยู่แถวๆตัวเราให้ไปตีดู เนี่ยถ้ามีคนมาตีเราเนี่ยไอ้หนามเนี่ยมันจะพุ่งทิ่มอ่ะ บางทีมันก็ไม่ติดนะครับ เนี่ยจะตีไป นี่นะครับแล้วหลังตรงนี้ก็จะหายไปนะ เอาล่ะ มาเรา step ที่สองเลยนะ นี่ step ที่หนึ่ง step ที่สองนี่ กด E ก็จะเป็นการแบบเอาขึ้นนะนะเอาไปฟาร์มง่ายๆนะ โอเคเนี่ยเราดูใหม่ดูใหม่ เสียงมันบางคนจะตายอ่ะ เนี่ยดูดูดูจะอยู่งี้นะ ปรับก็ตายนะครับทุกคน โอ้โหจะได้มาอยู่นี้เลย เก็บดีกว่า โอเคมามาเดี๋ยวเรา skill R เลยนะ ชึบ skill R ก็คือการ แบบเอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะครับชึบ นะครับพุ่งไปข้างหน้าเลยโอเคเดี๋ยวจะทำวิธีคลิปช้าๆหน่อยนะเพราะ ภาษาหน้าน้ำนี้ได้โอเคกดตัว F จุ๊บมันก็คือการปล่อยปล่อยปล่อยอะไรไปเรื่อยบางทีมันก็จะเล็งศัตรูด้วยนะโอเคครับจบคลิปไปเลยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับก็คือ สิบห้า sub ผมก็จะแจกรหัสเลยนะครับบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดติดตามมาด้วยถ้าคุณพวกถ้าพวกคนไม่กดติดตามผมจะเอาระเบิดรุ่น รุ่นรุ่นจักรยานยนต์ไประเบิดบ้านคุณ XD บายบาย ฉันรักคุณ